ถึงตาคุณแบนแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตาคุณเลือกแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตาคุณเลือกแล้ว
สำแดงวิถีแห่งนินจา สำแดงวิถีแห่งนินจา
เหลืออีกสิบวินาที
You are on the red team.
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล ดาวกระจาย
First blood!
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
You have defeated an enemy!
สุดยอด
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย ศัตรูเลนดักหายไปแล้ว โจมตี เออโร ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาไปกิน ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด ดาวกระจาย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
You have been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เผ่าข้าคืออาบิส
Dragon has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาไปกิน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดาวกระจาย
An enemy has been defeated.
อัลละ สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ดีมาก
Enemy ultimate. Ace.
ขอโทษด้วย
Enemy double kill.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
Enemy bloodbath. Enemy ultimate.
เอาไปกิน
ขอโทษด้วย
You have defeated an
โห
ขอโทษด้วย
ต้นไม้
enemy.
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ไอ้เหี้ย
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
โอ้โห
ดาวกระจาย
Your tower has been destroyed. Shut down.
เอาไปกิน
Enemy ultimate.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
คราว ข้าแล้วสินะ
Shut down. Enemy double kill.
Enemy dominating.
ข้าเพิ่งจะเริ่มเท่านั้น
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล ดาวกระจาย โปรยปลาย
Defeat.
จ้ะ
ดาบสองเล่มนี้เก่าแก่